ก่อนที่จะพบกันในรอบรองชนะเลิศในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับทีมนครราชสีมาพบกับสุพรีมชลบุรี เรามาย้อนชมเกมของอาทิตย์ที่ผ่านมากันนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะพบกันอีกครั้งค่ะ รอบ Final Four อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ วันสุดท้ายค่ะเป็นทีมชลบุรีพบกับทีมนครราชสีมา เกมค่อนข้างสูสีเลยทีเดียวนะคะสำหรับคู่นี้ ทีมของแม่ออนนะคะ นครราชสีมาส่วนใหญ่จะเป็นการแชร์แต้มกันกับน้องๆนะคะ ค่อนข้างดีเลยค่ะ เอาชนะชลบุรีอีเทคไป 3-1 เซตนะคะ ไปชมช็อตไฮไลท์ของเกมกันค่ะ บอลเร็วของพี่น้องเราจะเห็นกันค่อนข้างเยอะเลยนะคะสำหรับเกมนี้ยังทำได้ดีได้สวยนะคะ น่าสนใจเกมนี้นะคะ ผู้เล่นต่างชาติของทั้งสองทีมคือทำคะแนนได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ พลาดน้อยมาก ทีมชลบุรีอีเทคนะคะ ใช้บริการลูกเร็วของพี่หน่องนี่คือบ่อยจริงๆ ทางด้านของพี่ปูนะคะ วันนี้ก็จะยังไม่ค่อยบูมสักเท่าไหร่ค่ะสำหรับรอบ Final Four นะคะ ก็เป็นแบบพบกันหมดค่ะเพื่อนๆ ก็อาจจะยังไม่ปล่อยอาวุธกันสักเท่าไหร่นะคะ แต่กับอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะ รอบรองชนะเลิศค่ะ ต้องงัดอาวุธออกมากันให้หมดแล้วนะคะ สนุกแน่นอนนะคะสำหรับรอบรองชนะเลิศคู่นี้ก็จะแข่งกันเวลา1 ทุ่มนะคะ ที่เดอะมอลล์บางกะปิค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่สะดวกก็คือ True ID นะคะ หรือ T Sport 7 ไปชมช็อตของทั้งคู่กันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะเพื่อนๆ